สวัสดีครับ กระผม เด็กชายพุฒิพงศ์ กันเชื้อ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนปิยะมหาราชาลัย จังหวัดนครพนม กระผมรู้สึกดีใจและภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเล่าเรื่องราวบ้านเกิดของกระผมให้ทุกท่านฟังครับ พระธาตุพนมค่าล้ำ วัฒนธรรมหลากหลาย เรณูผู้ไทย เรือไฟโสภา งามตาฝั่งโขง พี่น้องเอ๋ย อันว่าโตกระผมนี้ เกิดและโตอยู่จังหวัดนครพนม เมืองที่มีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ ข้าวกะเต็มนา ปลากะเต็มน้ำ ต้นกล้วย ต้นอ้อยกะเจริญงอกงาม ผู้คนกะจิตใจใสสะอาด กระผมรู้สึกดีใจและภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เกิดและเติบโตมาในจังหวัดนี้ นครพนมเฮือนนี้ที่เฮาฮัก หากเว้าฮอดคำว่าบ้าน กระผมเชื่อว่า ทุกคนคงสินึกถึงคำว่าอบอุ่นและปลอดภัย ย้อนว่าบ้านมีรัก น้ำใจ อภัย กรุณา พร้อมที่สิโอบประคองในวันที่อ่อนล้าให้เข้มแข็ง และเติบโตอย่างมีความสุข นครพนมจึงบ่แม่นเมืองที่น่าอยู่และติดกับแม่น้ำโขงซื่อๆ แต่มีเรื่องราว วิถีชีวิต และวัฒนธรรม ที่เฮ็ดให้กระผมเว้าได้เต็มปากว่า กระผมเป็นคนนครพนมฮักและภูมิใจในจังหวัดนครพนม มื้อนี้กระผมขอเล่าสู่ทุกท่านฟังครับ นครพนมเป็นเมืองที่ร่มเย็นใต้ร่มเงาแห่งศาสนา มีองค์พระธาตุพนมอันศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานพระอุรังคธาตุเป็นศูนย์รวมใจพุทธศาสนิกชนชาวไทย และพี่น้องชาวลาว ตลอดจนพระธาตุประจำวันเกิดทั้ง 7 วันในแต่ละอำเภอ และยังมีพญาศรีสัตนคราชที่ตั้งตระหง่านเป็นแลนด์มาร์คคอยปกปักรักษาและอวยชัยให้แก่ผู้ที่มาเยี่ยมเยือน นอกจากนี้ยังมีโบสถ์ของพี่น้องชาวคริสต์คือโบสถ์นักบุญอันนาที่มีความเก่าแก่เกือบ100 ปี และมีลักษณะโดดเด่น คือหอคอยคู่สูงตระหง่านริมฝั่งแม่น้ำโขง แสดงให้เห็นถึงความรุ่งเรือง และการอยู่ร่วมกันบ่ว่าสิศาสนาใดก็ตาม นครพนมเป็นเมืองที่ร่ำรวยด้วยวัฒนธรรม ที่หนุนนำให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เก้าชนเผ่าสองเชื้อชาติทั้งไทยญ้อ ไทยลาว ไทกะเลิง ไทข่า ผู้ไท ไทแสก ไทปาด และก็ไทโศก รวมถึงพี่น้องคนไทยเชื้อสายจีนและเวียดนาม ถึงแม้สิมีวิถีชีวิต วัฒนธรรม และความเชื่อบ่คือกัน แต่ก็ซอยเหลือเกื้อกูล และอยู่โฮมกันอย่างมีความสุข เสียงสวัสดีปีใหม่ในยามเช้า เสียงซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ จุกหนึ่งนำเหมย ตึงตึง ตึงตึงตึง เสียงไม้ไผ่กระทบบั้งในงานแสกเต็นสา ตลอดจนภาพนางรำจากทุกชนเผ่าในงานนมัสการองค์พระธาตุพนม ที่มีความอ่อนช้อย พร้อมเพรียง และมีแววตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยศรัทธา สะท้อนให้ประจักษ์ว่าบ่ว่าไผมาที่นครพนมกะสิมีความสุข นี่แหละครับที่เฮ็ดให้นครพนมมีเสน่ห์บ่คือไผ ต่อมาก็คืออาหาร บ้านเฮานี่อุดมสมบูรณ์ มีแต่แนวแซ่บๆบ่ว่าสิเป็นเมนูปลาสดๆจากแม่น้ำโขง ทั้งหมกปลา ป่นปลา ปลาจุ่ม สารพัดแล้วแต่สิเฮ็ดกิน ญ้อนว่ามีปลาหลาย และบรรพบุรุษก็ยังมีภูมิปัญญาในการถนอมอาหาร ทั้งตากแดดเฮ็ดปลาแห้ง ย่างไฟเฮ็ดปลาย่าง หรือเอามาคั้นกับเกลือ เฮ็ดปลาแดกนัวๆ เอาไปคั้นกับหมากนัดท่าอุเทน เฮ็ดเค็มหมากนัด ยังบ่หมดเด้อครับ ยังมีแกงหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ และก็เมี่ยงตาสวด ที่กินคำเดียว แต่อัดแน่นไปด้วยสมุนไพรนานาชนิด อิ่มจนตาสวด ถ้าผู้ใดอยากฮู้ว่าแซ่บปานใดก็มานครพนมเด้อครับ กระผมสิหาสู่กิน ในด้านประเพณีนั้นยามใดเว้าฮอดจังหวัดนครพนม กระผมเชื่อว่าทุกคนคงสินึกถึงประเพณีไหลเรือไฟ ซึ่งเป็นงานประจำปีในบุญออกพรรษา เรือไฟที่ยิ่งใหญ่จากโครงไม้ไผ่ที่สำเร็จได้เพราะความสามัคคีจากไม้ไผ่แต่ละลำของแต่ละตำบลแต่ละอำเภอที่มัดร่วมกัน แสงสว่างจากดวงไฟนับพันนับหมื่นดวง จากพลังแห่งความร่วมมือของชาวบ้าน เพื่อสร้างสรรค์เรือไฟ บอกเล่าเรื่องราวของดี วิถีชีวิต และวัฒนธรรมส่องสว่างกลางลำแม่น้ำโขงเป็นพุทธบูชา จากวิถีศรัทธาในท้องถิ่น มื้อนี้พวกเฮารู้สึกภูมิใจที่ไหลเรือไฟนครพนมได้ก้าวเข้าสู่มหกรรมไหลเรือไฟโลก พร้อมที่สิอวดสู่สายตาชาวโลก และต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ นครพนมได้รับสมญานามว่าเมืองสามที่สุด ก็คือศักดิ์สิทธิ์ที่สุด องค์พระธาตุพนม สวยที่สุด สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 งามที่สุด ทิวทัศน์ริมฝั่งโขงเมืองนครพนม แต่ในวันนี้สิ่งที่กระผมอยากสิบอกกับทุกคนว่า เป็นที่สุดของที่สุดแห่งนครพนม ก็คือ หัวใจและน้ำใจของชาวนครพนม ที่พร้อมสิต้อนรับทุกคน บ่ว่าไผมาที่นครพนมก็สิมีความสุข กระผมขอเชิญชวนทุกท่าน มาเยี่ยมมายามบ้านของผม นครพนม มาเที่ยวนครพนมนำกันเด้อครับ แล้วพ้อกันครับ